สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Plus แปดสิบเก้า Thailand ในวิดีโอนี้นะคะ ทิปจะมาแนะนำวิธีในการสมัครโปรเน็ต True ซึ่งเป็นเน็ตเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิต per sec ต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลด speed ไม่จำกัดปริมาณ พร้อมกับการโทรฟรีในเครือข่าย True ตั้งแต่ตีห้าถึงห้าโมงเย็นในราคาเพียง สิบสอง บาทต่อ หนึ่งวัน เราไปดูเงื่อนไขในการสมัครกันเลยค่ะ ซิมที่สามารถสมัครโปรนี้ได้นะคะ สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงิน ส่วนซิมรายเดือนจะไม่สามารถสมัครโปรนี้ได้นะคะ ต่อมาเป็นรายละเอียดของโปรนี้นะคะ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิต per sec ต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลด speed ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดต่อมานะคะ นอกจากเราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิตแล้วนะคะ เรายังจะได้โทรฟรีในเครือข่าย True ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงห้าโมงเย็น และก็สามารถโทรได้ครั้งละ หกสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ พอเราโทรครบ หกสิบ นาที เราก็สามารถโทรใหม่ได้อีกนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่ง วัน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ สิบสอง บาท แปดสิบสี่ สตางค์ต่อครั้งต่อ หนึ่ง วัน รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ กดรหัสสมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดเก้าสี่หกสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ